ช่วง Smart Tips by SmartTech สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสง SmartTech
ชิลฉันอะเอารถป้าฉันอะไปติดร้านที่เธอบอกว่ามันดี เรื่องฟิล์มก็แล้วดูทุกอย่างแล้วอะแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังเจอปัญหาใหญ่
อืม
บานหน้าที่ฉันติดนะ ตุ่มน้ำคราบน้ำเต็มไปหมดเลยอะ
อืมนี่เธอติดมากี่วันแล้ว
วันเดียว
อือหือ นี่แพนด้าน้อยหอยสังเพื่อนรักฉันจะบอกอะไรให้นะว่ามันก็เป็นอาการแรกๆของฟิล์มที่เพิ่งติดมาใหม่ๆแหละอาจจะเจอคราบน้ำตุ่มน้ำลอยน้ำอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองที่เป็นแบบนี้นะก็เพราะว่าฟิล์มเนี่ยยังไม่เซ็ตตัว
จริงเหรอ
ในการติดตั้งฟิล์มที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทีนี้ผู้บริโภคอาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการที่จะต้องตรวจสอบงานที่ติดตั้งมา ดูหลักง่ายๆก็คือว่าเราจะต้องไม่เห็นรอยยับ ไม่เห็นฝุ่นที่มีปริมาณที่เห็นเด่นชัด นะครับไม่มีโป่งพอง มากเกินไป นะครับ แล้วจริงๆแล้วถ้าจะดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ในเอกสารการตรวจสอบรับฟิล์มเนี่ยของสมาคมต่างๆคือสมาคมฟิล์มกรองแสงนานาชาติหรือ ไอ ดับเบิลยู เอฟ เอ ซึ่งอยู่ใน website ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไอ ดับเบิลยู เอฟ เอ ดอท คอม นะครับหรือของสมาคมฟิล์มกรองแสงแห่งประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับที่จะกำหนด แต่ละข้อเลยนะครับว่าดูอย่างไรระยะห่างเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นในการตรวจดูฟิล์มที่ติดตั้งแล้วเสร็จเนี่ยเขาจะต้องยืนในระยะห่างจากฟิล์มที่ติดเนี่ยประมาณสองเมตร ไม่ใช่เอาตาเข้าไปส่องใกล้ๆกระจกที่ติดฟิล์ม นะครับอย่างนั้นเนี่ยดูไม่ได้ไม่ใช่มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมลงไปหาดูใน website ดูนะครับมีข้อมูลเหล่านี้อย่างชัดเจนครับ